พี่ฟังนะที่ผมทำอ่ะมันมีเหตุผล
ไอชิไปไหนวะ
มันมีเหตุผลที่ผมจะทำ
แกแน่ใจเหรอว่าแกมีเหตุผล
ผมคิดว่าเหตุผลของผมมันมากพออ่ะ
แกเอาข้าวมันไก่ให้ฉันแต่แกไม่เอาน้ำจิ้มมาให้ฉันแกเป็นบ้าหรือเปล่าบุลลี่แล้วแกตะคอกใส่ฉันว่ากินเข้าไปแค่นั้นก็พอแล้วแกพูดได้ยังไง
แล้วถ้าผมขอโทษอ่ะพี่แบบนั้นอ่ะพี่จะหายโกรธผมไหมอ่ะ
รอบนี้รอดครับบอสแก๊สไม่ระเบิดมานี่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 พี่มีอะไรทำ
แก
อ่ะโอเค
ยังไม่ได้มัน อ้าว
เออพี่วินเทอร์เขาตายอ่ะเขาเขาบอกว่ามอลลี่พี่มีอะไรให้ทำแล้วผมก็เห็นไฟลุกผมก็ปีนขึ้นข้างบนแล้วเขาก็ตาย
แล้วตอนแรกบอกรอดมะ
ดีนะพ่อแม่ผมสอนว่าห้ามเล่นกับไฟ
ว่า <laughs>
สอนตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่เหรอ บางคนเขาอาจจะชอบเล่นกับไฟก็ได้นะมอลลี่
ใช่ แล้วอยู่สภาพนี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยอะวินเทอร์
อันแรกมันผมไม่ตายผมก็เลยอยากลองอีกทีก็นั่นแหละครับ
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
เรานี่เป็นคนห้ามอะไรก็ไม่ฟังจริงๆด้วยเนาะ
ต้องเรียนรู้ครับ
ไอ้ปะทู
ครับ
พี่วินมีอะไรให้ทำ
ว่าไงพี่
มันหมดแล้วมันไม่เหลือสักถังเลยตอนเนี้ย
อ๋อจะให้ผมฆ่าตัวตาย
ไม่
ได้ผมไม่สำคัญอยู่แล้วผมตายให้
อ้าวมึงน้อยใจอะไรเนี่ย
มันเห็นถังอะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละเอาเอา
ถังมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเอา
เอาเอาดิเอาเลย
นั่นแหละเออที่ไป
เออถ้าฆ่าตัวตายยังทำไม่ได้อ่ะก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ที่ไป นั่นแหละเออเออมึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอาดิ
ถูกมันตีอะไรของมันวะ
ถามว่ามันทำอะไรของมัน มันไม่มีถังให้ตีแล้ว
มันทำอะ มันทำอะไรวะ
ว่าลองให้หลังตอมอรีมันมันถีบเลยบอส
มันฆ่าตัวตายมันยังฆ่าไม่ได้เลยมึงคิดดูอ้าวไอ้เชี่ยมันตายแล้วเว้ย
เฮ้ยตอนตายแล้ว อ่ะ
อันนี้โง่ครับโง่อันนี้โง่
มึงว่ามันน้อยใจปะเวลาแบบว่า
ไม่ครับอันนี้เขาเขาเสนอตัวไปเอง
ไม่ไม่ไม่คิดว่าปลาทูมันน้อยใจปะที่แบบว่าเราแบบลุมยำมัน
ว่าไม่นะครับ
จริงเหรอ
ผมว่ามันน่าจะน้อยใจสาวมันมากกว่า
เออพวกกูไม่รักไม่เท่ากับสาวมึงไม่รักหรอกปลาทูกูบอกให้จริงงั้นมึงคงตาย
เออ
ใช่
อ่ะพูดเลย
ความสุขความสุขของมึงอยู่ที่ผู้หญิงไงไม่ได้อยู่ที่แก๊งว่ะ
เออมันไม่ได้อยู่ที่แก๊งอ่ะกูว่า
กู รู้สึกน้อยใจว่ะเฮีย
กูแบบเสียใจนะเว้ยที่มึงเป็นอย่างเงี้ยปลาทู
จุ๊บมั่ว
เฮ้ย
เอ้า
มีจุ๊บมั่วกระสบเหรอ
ก็เขาน้อยใจไม่ใช่เหรอให้กำลังใจ
ไม่ได้ เดี๋ยวฟอร์มาลีนเข้าปากมึงนะน่ะแล้วหมอก็กลับเมืองละกูอยากทรงอ่ะ
หมอกลับเมืองไปแล้ว
ตอนรอมาเทนไงเป็นไงอ่ะ
ตำรวจมาแทนเออตำรวจชุบได้ไหมไม่ได้
ไม่ตำรวจเก็บรถ
ตลอไม่ใส่เครื่องแบบ ตลอเถื่อนแล้วเนี่ยดูดูเราตอนเปิดแล้ว
เฮ้ย นั่นแหละเขาสายสืบ เอฟ บี ไอ
คิดว่ามันมันคุ้มกับกล่องชุบไหมเนี่ย
จริง นี่ เดี๋ยวประเทศลีก็น่าจะเกินนะ
มันยี่สิบนาทีเลย
ไม่เกิดหรอก นั่น
นะครับคนเราถ้าเกิดไม่ได้
ปะทูอยากให้ชุบไหมถ้าอยากให้ชุบเด้งศพ
นี่ให้กำลังใจหนึ่งที
สู้ๆนะปะทูไม่น่าเลยไม่น่ารีบจากไปเลยทุกคน เอาดอกไม้ให้ปะทูหน่อยสิสงสารเขานะครับแล้วคนอื่นล่ะเขาจะอยู่ยังไงคนในแก๊งล่ะปะทู แกจะทำยังไงอะ
ครับถ่ายรูปหน้างานครับเดี๋ยวเพิ่งรีบไปนะครับผม
ถ้าให้ดีอ่ะแกตื่นมาคุยกับบอสก่อนก็ยังดีนะเว้ย ไม่ใช่
ไปไม่กล่าวไม่ลาเลยครับ
แกรีบจาก
ผมว่าผมเราต้องขุดหลุมอยู่ห้าห้าเจ็ดแล้วล่ะครับเพื่อไว้แบบอะไรเขาอะ
ยิ้มนะครับยิ้มหน่อยแต่ภาพออกมาไม่สวย
ไม่ได้ดิน้องตายอะ
เออยิ้มไม่ออกหรอก
อืม
ยิ้มได้ยังไง
เลยอะ
ต้องหัวเราะแล้ววินเทอร์
ชั่วร้าย ชั่วร้ายที่สุด
ปะทู
ชั่วร้ายที่สุดในโลก
ไม่น่าเลยปะทู
ปะทูทำอะไร โอ้ปะทูจบโลแล้วตายจะตายจะหมดโลแล้วโอ้จบแล้ว
มันลี่หัวเราะไว้อะไรให้ปะทูหน่อยสิ
พอแล้วครับแบตผมหมดแล้ว
อ่า อู้ไอ้
นะครับฉลองเลยครับฉลองเลยครับเป็นผมฉลองนะครับ
แชมเปญมาเอา
ครับฉลองฉลอง
คู่ด้านหลังนี่คุ้นๆนะครับเนี่ย
ปะทูไม่เอาไม่เอาแก้วนะไม่เอาแก้วแชมเปญนะ
เจเจลูกปลาไหนหัวเราะหัวเราะให้ปะทูดิ
เอาขันเอาขันให้ปะทู
เคยเคยป้าป้าเคยรู้เปล่าก็ผมรวยอะครับ
ไอฮีไอฮีไอฮี
ปะทูมันตายแบบ
ก็ผมรวยอะครับผมซื้อรถมาสองล้านห้าครับ
โอ้ยแต่ละคน
ขนาดตายยังตายตาไม่หลับเลยว่ะปะทู
เออปิดตายมันดิ
ใช่หรอ
ก็ผมรวยอะครับซื้อเสื้อกระดาษมาแปดล้านนะครับ
ฉลองเลยครับพี่
ป้าส่งส่ง
เอ้ยทำไมใส่ชุดคู่อ่ะ
ป้าผมส่งอะไรอะ
ว่ามันจะเอ๋อแล้วแหละจริงนะ
เอาแสกกลางยังโดนเทปัดเป๋หรืออะไรอะ
ไม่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 โซโซนนี้เท่กว่าดูเนี่ย
หลบหน่อย
เฮ้ยหลบเดี๋ยวกูชุบมันเอง
ดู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 
เอา
หลบ
เนี่ยตรงเนี้ย
เอามอลลี่ชุบเอา
เอ้ยเดี๋ยวผมชุบเองค่ะ
ไอให้มึงอุ้มลูกกูอ่ะ
เขาใส่ชุดคู่ก็ได้ดูดิ
เออ
ดีดีดีเออแม่ง
อาชา
บอสครับ
หลับหลับ
ว่า
อันนี้มันต่อหน้าบอสเลยนะ
เอามือแป๊บนึง
มันเกินไปหรือเปล่าคิดอะไรกับลูกข้าไปเนี่ย
เลขาส่วนตัว
ไม่
ข้าถาม
เลขาส่วนตัว
เลขาส่วนตัวคืออะไร
มึงถาม
โอ้โห
เลขาส่วนตัว
มันเกินไปไหมมันไม่ได้ป่ะ
ได้
นายไม่มีความคิดแบบเรานายยังไม่พร้อมที่จะมีความรักในแก๊ง
คิดคิดต้องพูดงี้
แก๊งเดียวกันด้วย
แบบต้องมีค่าที่แบบเราเลี้ยงดูเหนื่อยมาแบบสักสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็
หาตังค์มาให้กูได้สักห้าล้านอะทำได้ภายในสามวันอะ
เหมือนใครนะคุ้นๆเหมือนใครแปลกๆคุ้นๆเหมือนเคยดูหนังที่ไหนคุ้น
ใครจับเราแต่งตัวนี่
ชัดเจนเลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดสวย
สุดหล่อ
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอก
ก็บอสผมรวยอะครับ
เอาปลาทูมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยปลาทูมันถอดสูตรว่ะ
เฮ้ยทูทำไมทำเงี้ย
เอ้ย ปลาทูถอดสูตรงี้เลยเหรอ
ทูถ้านายจะถอดสูตรก็แล้วแต่นะเว้ยมันเกินไปหรือเปล่าถ้านายจะทำแบบเนี้ย
ใช่เจใช่เจใช่
ไม่ไม่
เราจะรับเราจะรับฮอนคูไปพิจารณา
ใส่แว่น
มีปากหลามได้ไงอ่ะเท่ว่ะ
ใช่เวลาควักมันจะมีปักหลามเว้ยแต่กูไม่มีว่ะ
มันกูควักอะไรไม่ได้
พี่เข็มหมออ่ะ
แป๊บนึงนะ มีธุระนอกโลกอ่ะ
อืมกับแฟนมึงอ่ะ
กูรู้ธุระอะไรอ่ะ
ไอ้ประตูมันโดนดูดไปในหลุมดำ
เออมันออกทำไม่ได้ใครก็ได้ไป
ลองดูดิมันแทงได้เปล่า
ใช่
อันอันนั้น
บอสเข้ามาอีกไหม
ปลาทูไอ้
เข้ามา
เข้ามา
พี่วินผมผมผมมีอย่างหนึ่งอยากรู้เกี่ยวกับกฎของเกมอ่ะ
ว่าไงน้อง
ถ้าเราพาผู้หญิงไปบ้านปูใช่ไหม
อืม
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของเขาอ่ะ
เออ
แล้วเขาไม่ร้องอ่ะ อันนี้มัน power gaming ไหมอะ
ถูก
เออก็ถูกก็ พี จี ผิด พี จี แล้วเนี่ย
ใช่เขาผิดกฎอยู่แล้ว
เออ
แล้วทำไมมันต้องร้องวะกูไม่เข้าใจ
เอาครั้งแรกเขาไม่เคยโดนเลยนะเว้ย
เออโอ้บอลลี่เท่าไหร่
ครั้งแรกของทุกคนมันต้องร้องเหรอวะบอสมันต้องร้องเหรอ
กูจะรู้ไหมเนี่ย กูมีไหม
พี จี แล้วเนี่ย
ร้องเพลง
หรือว่ามันกัดฟันไว้วะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่มันกัดผ้าห่มหรือเปล่ามันกัด
เขาอาจจะกัดผมไว้ก็ได้ เออ
เออ
เอามือปิดปากตัวเองอย่างเงี้ย
อย่าลืมนะว่า FiveM ไม่มีผ้าห่มนะกูจะบอกให้
เออ
มีผม
แล้วถ้ากู rp จัดจัดๆละ fivem มันไม่มีท่าที่มันมีแล้วที่ว่าไอ้เหี้ยช่วงนี้
นี่นี่เดี๋ยวดูดูดู
ก็แค่อุ้มกดวายคนข้างหลังก็แค่กดวาย
ฟังอะไรอยู่เนี่ย
รู้ดียังอ่ะ
โรคจิตมันไปไหวจริง
ดูดูมัน
กูรู้มอลลี่มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ร้อง มึงเล็ก
ๆเฮ้ย
ส่งมาว่ะ
ของผมมัน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าผมกามกันอีกถ้าผมพูดต่ออ่ะ
เออ
ดูดิ
กูว่าพอเลย เดี๋ยวอย่ามันกามตั้งแต่มึงถามแล้วเนี่ย
ผมอยากรู้เกี่ยวกับกฎของเกม ผมผิดอะไร
เออมันไม่มันไม่อันนี้เลยอ่ะ
มอลลี่
ครับ
come here
ผมก็คิดว่าว่าน่าจะอยากคุยอยู่เหมือนกัน
มอลลี่
ว่าไงครับ
คิดว่าบอสอยากทะเลาะกับแกปะ
ไม่อยาก
ถ้าแกขอโทษบอสแบบนั้นน่ะ บอสจะไม่โมโหเลย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ใช่ แกไม่ขอโทษบอสแบบนั้นทำไมมอลลี่แกเป็นน้องฉันด้วยซ้ำทำไมแกถึงไม่ขอโทษฉันแบบนั้น ฉันเป็นคนใจดีมากเลยเหรอ
อันนี้เรื่องเรื่องอะไรอะพี่
roleplay ไงแสดงไงแสดง
ไม่คือผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมทำมันถูก ผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดอะไรอะผมก็เลยเลือกที่จะไม่ขอโทษคำว่าขอโทษสำหรับผมมันมีความหมายนะพี่
ใช่ มันมีความหมายสำหรับฉันแต่แก แต่แกมอลลี่ แกก็รู้ว่าถ้าแกขอโทษฉันดีๆอะฉันพร้อมที่จะให้อภัยแกเสมอเว้ย แต่มันไม่ใช่ช่วยใกล้ช่วยใกล้มันช่วยใกล้มัน แกไม่ต้องมาเดินตามฉันมอลลี่
พี่แล้วพี่จะโกรธผมเรื่องอะไรอะ
แกไม่ต้องมาเดินตามฉันมอลลี่ ฉันขอร้องล่ะ แกไม่ขอโทษฉันดีๆ ฉันไม่โอเค
คำว่าขอโทษสำหรับผมมันมีความหมายนะเว้ยพี่ ผมไม่อยากขอโทษสุ่มสี่สุ่มห้า
แต่แกทำแบบนั้นไปแล้ว แกเห็นว่าฉันเป็นคนใจดีมากเลยเหรอ
ผมผิดอะไรอ่ะ
แกทำแบบนั้นได้ยังไงวะ
ที่ผมทำไปมันมันมีเหตุผลพี่ฟังนะที่ผมทำอ่ะมันมีเหตุผล
ไปไหนวะ
มันมีเหตุผลที่ผมจะทำ
แกแน่ใจเหรอว่าแกมีเหตุผล
ผมคิดว่าเหตุผลของผมมันมากพออ่ะ
แกเอาข้าวมันไก่ให้ฉันแต่แกไม่เอาน้ำจิ้มมาให้ฉันแกเป็นบ้าหรือเปล่าบุลลี่แล้วแกตะคอกใส่ฉันว่ากินเข้าไปแค่นั้นก็พอแล้วแกพูดได้ยังไง
แล้วถ้าผมขอโทษอ่ะพี่แบบนั้นอ่ะพี่จะหายโกรธผมไหมอ่ะ
เด็กกูนึกว่าเรื่องอะไร
ต้องผมว่าต้อง
ก็เลยน้ำจิ้ม
มีมีช้อนซ่อมด้วยครับช้อนซ่อมด้วย
แล้วตบไก่แล้วตบไก่สบางเลยร้านเนี้ย
แกก็เห็นอย่างที่ทุกคนพูดฉันบอกว่าฉันหิวแกไปซื้อร้านที่ได้น้อยที่สุดแล้วไม่เอาน้ำจิ้มมาให้
ก็เขาบอกว่าน้ำจิ้มเพิ่มยี่สิบบาทแต่ผมไม่มีแล้ว
คือเอาไปก็แค่ห้าสิบบาทใช่ไหมแต่
ผมไม่มีตังค์แล้วยี่สิบบาทอ่ะมันหมดตอนนั้นมันหมดตัวแล้วได้น้ำซุปมาก็ดีเท่าไหร่แล้วพี่
ไม่ไม่มึงสั่งพิเศษธรรมดา
อ๋อจัง
สั่งพิเศษเลยธรรมดา
แล้วทำไมไม่ไปซื้อร้านที่มันถูกกว่านั้นน่ะห่อละสามสิบอ่ะ
ทำไมไม่ซื้อร้านป้าแจ๋วอ่ะ
เออร้านป้าแจ๋วก็ร้านประจำ
ฟังนะร้านป้าแจ๋วอ่ะมันฉีดฟอร์มาลีนในไก่
อ๋อมันไม่ดีต่อสุขภาพ
แต่ที่มึง
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วร้านไก่ร้านป้าแจ๋วเขาฉีดซิโนแวคแล้ว
ไก่ไก่ออร์แกนิก
ไก่มันใส่สารเร่งโตผมเป็นห่วงพี่ผมก็เลยซื้อร้านดีๆให้แต่พี่มาโทษผมเรื่องน้ำจิ้ม
เพราะมันไม่ได้น้ำจิ้มมาแต่ว่าได้ข้าวคุณภาพมาข้าวมันไก่
มันมีน้ำซุปพี่ก็ซดสิน้ำซุปผสมน้ำปลาใส่พริกหน่อยน้ำจิ้มแล้ว
น้ำน้ำซุปหัวหมาไหมร้านนั้นน่ะที่ซื้อมา
หัวกระดูกปู
แกเลิกพูดเถอะจริงๆนะมอลลี่มันไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยตอนเนี้ยถ้าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันจะขาดกันก็เพราะน้ำจิ้มเนี่ยก็คิดเอาละกัน
มอลลี่เอามายี่สิบ
ม้าไปไหนม้าหนูไม่เข้า
น้ำจิ้มเขาสูตรไม่เด็ดพอ
เดี๋ยวม้า
ถ้าสิ่งที่ผมทำมันดีไม่พออ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ม้าหนู
ผมพยายามทำดีที่สุดแล้ว
ยังแกยังขึ้นเสียงใส่ฉันอยู่เลยมอลลี่กับเรื่องน้ำจิ้มแกยังไม่ขอโทษฉันดีๆเลย
มึงซื้อข้าวมันไก่มาเขาไม่ให้มันน้ำจิ้มมาเลยอ่ะถุงสองถุงเงี้ย
มันก็บอกอยู่ว่ามันถ้าเอาน้ำจิ้มยี่สิบบาทเพิ่มอีกยี่สิบ
ก็ซอนหวานอาจจะให้มาก็ได้ไง
ผมต้องเดินเป็นกิโลเพราะรถน้ำมันหมดผมเดินไปซื้อตอนกลับเนี่ย
แกไปซื้อร้านป้าแจ๋วมาร้านป้าแจ๋วมาร้านป้าแจ๋วว่ามันไก่อะไร
ไก่ไทย
ฉันบอกแล้วว่าฉันจะกินไก่ฟ้าแกไปซื้อไก่ไทยมาให้ฉันทำไมแกจะแสดงว่าตั้งแต่เราเป็นพี่น้องกันมาแกซื้อร้านป้าแจ๋วแล้วป้าแจ๋วคือคำไก่ไทยมาโดยตลอดอย่างนั้นเหรอ
แต่เขาถอนขน มันไม่มีขนติดป้าแจ๋วก็ทำดีผมก็ทำดีแต่มันไม่มีใครเห็นผมอยากให้พี่ไนท์อ่ะความสำคัญของผมบ้าง
แกมอลลี่แกไม่คิดถึงฉันเลยฉันบอกว่าฉันอยากกินไก่ฟ้าแต่แกไปซื้อไก่ไทยมาให้ฉันได้ไงทำทำไมวะฉันอยากจะรู้
เออ
ยังไม่สงสารฉันบ้างเหรอทุกคำที่ฉันเคี้ยวเข้าไปอ่ะฉันใช้ฟันกรามอ่ะไปตั้งกี่รอบเพื่อบดไก่บ้านแก
แต่เราก็มีความสุขเวลาเรากินไก่ด้วยกัน ตอนเด็กๆพี่จำได้ไหมอะวันที่พ่อซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาน่องเดียวอะแล้วเราต้องแบ่งกันกินอะ มันมันลำบากกว่านี้นะ
ฉันจำได้ แกอะแกกินกระดูก ส่วนฉันกินเนื้อ
ไอ้มอลลี่แทะกระดูกแล้วแต่เราก็มีความสุขกันเวลากิน
ดีนะดีนะ
มันทำให้ฟันคุดของผมแตกแต่ผมก็มีความสุขที่ได้กิน
เมื่อกี้เขาหลุดขำเมื่อกี้เขาหัวเราะปนขำไม่จริงใจไม่จริงใจ
ถูกถูก
ไม่จริงใจเขาหัวเราะปนขำเขาไม่จริงใจ
มอลลี่ขำพี่ได้ลงคอเหรอวะถามจริงๆเหอะ พี่อุตส่าห์เหลือกระดูกอันนั้นไว้ให้แก เพราะเห็นแกเป็นน้อง ส่วนฉันกินเนื้อ แกยังไม่นึกถึงบุญคุณฉันอีกเหรอ
แปลกๆว่ะ
พี่น้องกันจริงนี่
แต่กระดูกอันนั้นมันมีเอ็นอยู่
กระดูกหรือหอยเชลล์
ผมก็รู้ว่าไม่ผมไม่ชอบกินเอ็นอ่ะ
เอ็น
กูก็ไม่เข้าใจ
แต่พี่ก็เหลืออยู่ พี่ไม่แท้เอ็นให้หมด
ว่ามีเอ็นด้วย
ผมก็มีเอ็นนะครับ
ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
มันหยุยหยุยตรงปากอ่ะ
ขอกินหน่อยได้ไหม
แล้วทำไมแกไม่พูดตั้งแต่ตอนนั้น
เชิญเชิญ
แค่ปมกระดูกไก่อันเดียวอ่ะ แกก็เลยทำให้ฉันไม่ได้กินไก่ฝาใช่ปะแค่นั้นเหรอ
พี่ไม่เข้าใจผมเลยอ่ะ
อ้าว
พี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
เป็นไรลูกวีนัส
กูกินไก่บ้านก็ได้วะถือว่ากูเห็นมึงเป็นน้องแล้วกันนะ
กระดูกมัน
โอเคโอเคพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
อ๋อโอเค
มันต้องให้น้องเป็นกรดไหลย้อนตอนกลางคืน
หนูเครียดว่ะถ้าหนูอยู่ตรงนี้นาน
อะไรอ่ะเออ กูจะขำมาดิกูหลุดขำมันประเด็นอะ
เย็นเดี๋ยวพี่พาแกไปรักษาโอเคไหม แกไม่ต้องกินกระดูกอีกแล้ว
ๆไม่ได้รักษาโรค
ถ้าได้น้ำจิ้มมา
ไม่ได้รักษาโรคกรดไหลย้อนนะโรคประสาท
ไปอุ้มหลาน
ถ้าได้น้ำจิ้มมาเดี๋ยวพี่กินข้าวมันไก่เองส่วนแกกินน้ำจิ้มไปเหมือนเดิมนะ โอเคไหม
มึงรักกูจริง
ไปกันเถอะ พี่ว่า
ชื่ออาชา
เราไปตามหาน้ำจิ้มที่หายไปกันดีกว่า แกจะได้กินกับข้าว
ตามหาอีกเหรอ